หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าฟลูออไรด์เนี่ยเป็นพิษมีโทษบางคนถึงขั้นแอนตี้ฟลูออไรด์ไปเลย วันนี้ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของฟลูออไรด์นะครับฟลูออไรด์เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุใช่ไหมครับแต่หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าฟลูออไรด์เนี่ย เป็นพิษมีโทษบางคนถึงขั้นแอนตี้ฟลูออไรด์ไปเลยจะต้องใช้ยาสีฟันทุกอย่างที่ไม่มีฟลูออไรด์ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าฟลูออไรด์เนี่ยมีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษเหมือนกันอันดับแรกเลยเนี่ยประโยชน์คืออะไรนะครับฟลูออไรด์เนี่ยเป็น สารที่ป้องกันฟันผุได้นะครับป้องกันฟันผุได้ยังไงก็คือฟลูออไรด์เนี่ยเวลาที่อยู่ในยาสีฟันเวลาที่อยู่ในสารทำความสะอาดเนี่ยจะไปเคลือบอยู่กับผิวฟันผิวเคลือบฟันทำให้ผิวเคลือบฟันนั้นนะครับมีการแลกเปลี่ยนทางเคมีการทำให้เคลือบฟันตัวนั้นนะครับมีการทนต่อกรดในช่องปากมากขึ้นคือเวลาเรากินข้าวเวลาเรากินอาหารทุกอย่างเนี่ยครับสภาพในปากของเราจะเป็นกรดมากขึ้นดังนั้นถ้าฟันในสภาวะปกติเนี่ยจะทนกรดอยู่ได้ในระดับหนึ่งแต่ฟลูออไรด์เนี่ยจะไปช่วยให้เคลือบฟันตัวนี้ทนกรดได้มากขึ้นไม่ใช่การกินนะครับเป็นการใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์อันนี้คือประโยชน์นะครับดังนั้นถามว่าเราจำเป็นต้องเคลือบฟลูออไรด์ไหมถ้า คนไข้ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์อยู่เป็นประจำไม่จำเป็นที่ต้องเคลือบฟลูออไรด์เลยนะครับเพราะได้รับการเคลือบฟลูออไรด์ทุกเช้าเย็นตอนแปรงฟันอยู่แล้วตอนเป็นเด็กเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าห้ามกินหรือกลืนฟลูออไรด์นะครับหรือบางคนเคยอ่านหลังยาสีฟันนะครับว่าเด็กอายุต่ำกว่า12 ปีห้ามกินหรือกลืนนะครับเป็นต้นอันนี้คือป้องกันโทษหรือพิษที่เกิดจากฟลูออไรด์นะครับซึ่งมีเหมือนกันพิษหนักๆเลยนะครับก็คือคลื่นไส้อาเจียนนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยหนักขนาดนั้นเพราะว่าฟลูออไรด์ในยาสีฟันเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับประโยชน์เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์นะครับใช้ได้ทุกยี่ห้อครับ